สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิพากษ์ลูกหนังจาก3กระแสหลัก โดยเชียร์หน้าคอม เป็นค่ำคืนประจำวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคมนะครับ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยกันเหมือนเดิม โดยที่ค่ำคืนวันนี้ครับ เราจะไปตามลุ้นตามเชียร์กันในศึก ฟินแลนด์พรีเมียร์ครับ หรือว่าเวคุสลิก้านี่แหละ นะครับ เป็นลีกหลักของทางฟินแลนด์เขา เป็นการพบกันระหว่าง คูพีเอส กับอิสเวส คูพีเอส เนี่ย นะครับ ก็ เราน่าจะคุ้นตามากขึ้นนะ เพราะอย่างน้อยใน คูพีเอส เนี่ยฤดูกาลนี้ พวกเขาอะไปลุยเกมยุโรปนะ จริงๆเนี่ยไปลุยที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะ แต่ว่าออกไปก็ไปแพ้โมเลย ก็กระเด็นตกรอบ ก็มาเล่นในยูโรปาลีก ยูโรปาลีกนี่ก็ผ่านมา2รอบนะครับ ก่อนที่จะมารอบ3นี่ไปเยือน CF อาคูดนะครับ แล้วก็แพ้ไป ก็ถือว่าพอผ่านตา รู้แล้วว่าทีมเนี้ย ไต่ระดับมาเล่นในเวทียุโรปแล้ว นะครับ ไม่ใช่มีแค่เฮสเกเฮซิงกิอย่างที่เคยแล้ว ที่สำคัญครับ คูพีเอส ผลงานในเกมลีก นะครับแม้จะมีรายการยุโรปคั่นแต่ในเกมลีกไม่มีหลุดครับ 7 เกมหลังสุดในลีกชนะรวด ไม่ธรรมดาครับ ปัจจุบันเป็นทีมรองจ่าฝูงในลีกอยู่ครับ ตามหลังแค่ HK เฮลซิงกิเท่านั้น นั่นคือ คูพีเอส เจ้าบ้าน ในขณะที่อินเวสก็เป็นทีมระดับ ครึ่งตารางบนนะ ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กัน นะครับ พวกเขานี่ก็มีเกมลีกที่ดีใช้ได้เลย ดูอย่าง 4 เกมหลังสุดครับ เอาเข้าจริงๆนะ พวกเขาก็แพ้แค่เกมเดียว แล้วก็เป็นการแพ้กับจ่าฝูง HK เฮลซิงกินะ คือแพ้ของหนักอ่ะ ที่เหลือพวกเขาก็เก็บชัยชนะได้2เสมอ1ไม่แพ้ แต่วันเนี้ยมันเจอรองจ่าฝูงเนี่ย คือมันจะวัดเวทกันได้ไหม หรือว่าก็จะเป็นการสู้ไม่ได้ในเชิงอันดับตารางที่มันสูงกว่าเยอะๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับ สถิติการเจอกันของเกมคู่นี้ดูแล้วเนี่ย ก็ถ้าดูในฐานะบอลต่อตอนนี้นะ คูเวสชนะ2เกม เสมอ2เกม อีเวสก็ไม่ได้เป็นรองนะ คงต้องบอกว่าเป็นเกมที่ ก็น่าจะลุ้นสนุกอยู่ว่าอินเวสจะสามารถต้านคูพีเอสที่ชนะมา7เกมติดได้หรือไม่ นะฮะ ก็นั่นคือภาพรวมของเกมนี้ครับ ในส่วนของ ฟินแลนด์พรีเมียร์หรือว่าวิคุตเลกานี่แหละ อย่างไรก็ตามครับเหมือนเดิมครับ สำหรับข้อมูลหลักของเรา วันนี้ ค่าเฉลี่ยราคาพูเป็นอย่างไร ค่าเฉลี่ยแฮนดิแคปเป็นอย่างไร จะอยู่ฝั่งไหนต่อหรือรอง รวมไปถึงกระแสการลงทุนวันนี้เขาเลือกฝั่งไหนอย่างไรกันบ้าง เราไปตามดู3กระแสหลักพร้อมๆกันครับ ซึ่งก่อนอื่นครับเชียร์หน้าคอมก็ขอฝากนะครับ ว่านอกเหนือจากตัวที่ให้ในคลิปนี้แล้วนะครับ เรายังมีอีกหนึ่งคู่ครับที่คัดไว้เพื่อการลงทุนโดยเฉพาะนะครับ ท่านใดอยากได้เอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดเอาไปทำกำไรเอาไปยืนคู่กับตัวในคลิปนี้ เราขอแค่10 บาทถูกๆเท่านั้นครับ เพียงแค่ท่านพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่าชัวร์ นะ SURE ครับส่งมาที่ 4828550 ข้อความเดียวจบเลยครับไม่มีการผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นทั้งนั้น เป็นบริการที่เรียกใช้รายวันครับ นอกเหนือจากนี้ เรายังมีบริการเสริมทางสกอร์สูงต่ำมาฝากด้วย อันนี้เป็นความชอบของเชียร์หน้าคอมโดยเฉพาะนะ ก็จะเลือกเอาคู่ใดคู่หนึ่งอะในเรื่องของสกอร์ที่มั่นใจที่สุดอะที่จะนำไปลงทุนเองนี่แหละ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับนะเผื่อท่านใดเนี่ยคอเดียวกันอยากได้ นะหรือว่าท่านใดอยากติดปลายนวม ก็ขอเป็นแค่10 บาทถูกๆเช่นกันครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า win ครับ WIN ครับแล้วก็ส่งมาที่ 4828550 ข้อความเดียวจบเช่นกันครับก็ขอฝากทั้ง2บริการนี้ไว้ด้วยคิดว่าเป็นการสนับสนุนเชียร์หน้าคอมกันแล้วกันขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ ส่วนกระแสตามบูโดยเฉลี่ยคู่คู PS กับ Invest เปิดมาเจ้าบ้าน 1.9 ช่องเสมอ 3.5 ช่องทีมเยือน 3.9 นะครับก็ต้องบอกว่าเลทที่เปิดมา3ช่องเนี่ยช่องเสมอช่องทีมเยือนใกล้เคียงกัน แต่โดดไปเลยก็คือช่องเจ้าบ้าน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ถือว่าขยับได้น่าสนใจนะครับช่องเจ้าบ้านจาก 1.9 ลดเหลือ 1.8 ช่องเสมอจาก 3.5 ไม่ขยับขึ้นไม่ขยับลงเลยนิ่งๆช่องทีมเยือนจาก 3.9 เพิ่มเป็น 4.1 นะครับวันนี้อัตราพูขยับ2ช่องครับคือลดลงในช่องเจ้าบ้านและเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนช่องเสมอนิ่งนะ แฮนดิแคปเป็นราคาคู PS เจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูกครับจ่ายบอลต่อเริ่มต้นนะ 1.82 จ่ายบอลรองเต็ม 2.00 นะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรทเดิมครึ่งลูกนะครับจ่ายบอลต่อเหลือ 1.78 จ่ายบอลรองเพิ่มเป็น 2.02 แฮนดิแคปถือหางเจ้าบ้านบอลต่อชัดเจนนะครับ และก็ยังไปในทิศทางในการตาภูที่เลือกลดลงในช่องเจ้าบ้าน นะครับแล้วก็ไปเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนซะด้วยนะครับไปในทิศทางเดียวกันนะถือว่าโอเค กระแสการลงทุนวันนี้ครับ 65% ยังเชื่อใจรองจ่าฝูงคูพีเอส ว่าจะยังสามารถชนะติดต่อกันเป็นเกมที่ 8 ได้ในลีกนะครับ ในขณะที่ 35% เชื่อว่าอินเวสมีดีพอที่จะไม่แพ้กลับออกมาได้ เอาเป็นว่าภาพรวมครับวันนี้อัตราพูก็ดีแฮนดิแคปก็ดีกระแสการทุกก็ดีวันนี้คนกลุ่มใหญ่ต่างเชื่อใจเหมือนกันคือ คูพีเอสนะพูก็ชี้แฮนดิแคปก็ชี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ครับก็วางใส่ต่อคูพีเอสไปนี่แหละครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยประจำค่ำคืนวันนี้ครับจัดคูพีเอสไปครับ พร้อมพ่วงด้วยสกอร์ต่ำกว่า 2.5 นะครับสกอร์ต่ำนะครับ 2.5 นะครับไว้ด้วยนะติดไว้ด้วย สุดท้ายครับทุกท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ครับ ก็ขอฝากช่องเชียร์หน้าคอมไว้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกรุณาครับกดไลค์ครับ กดแชร์ครับกดติดตามให้ด้วยครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายแล้วนะครับทุกท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขออวยพรอวยชัยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ มีเงินใช้ครับแล้วก็ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยเชียร์บอลได้เฮทุกคู่ นะครับ กลับมาเจอกับเชียร์หน้าคอมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ